Ford Ranger Raptor สร้างชื่อด้วยการเป็นกระบะพรีเมียม ชนิดที่เรียกได้ว่า High Performance ใครได้เป็นเจ้าของนั้น ทุกคนต้องจับตามองครับ และนี่คือเจเนอเรชันที่ สอง ของ Ford และเราได้ทดลองขับเขาอย่างเป็นทางการ ไปดูกัน ว่าขับเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก่อนนะครับ อย่างแรกเลย คือโครงสร้างตัวถังครับ ตัวนี้ใช้แชสซีใหม่ แพลตฟอร์มใหม่นะครับ รหัสพัฒนายังเป็นชื่อ ที ซิก เหมือนเดิม แต่เขา พัฒนาใหม่หมดเลยครับ เดิมเนี่ยเป็นแชสซีแบบชิ้นเดียว แต่คราวนี้เป็นแชสซีแบบ สาม ชิ้นนะครับ ทำไมถึงต้องทำเป็น สาม ตอนง่ายๆเลยครับ เพื่อความแข็งแรงนั่นเองนะครับ โดยแต่ละชิ้นส่วนแต่ละช่วงเนี่ยจะมีความแข็งแรงที่ไม่เท่ากัน ซึ่งจะส่งผลให้ตัวรถนั้นแข็งแรงมากขึ้น นี่คือสิ่งที่วิศวกรบอกมาในการเลือกใช้แชสซีแบบ สาม ชิ้นนั่นเองครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็ มากับสัญลักษณ์ เอฟ โอ อาร์ ดี ซึ่ง หน้าแบบนี้มีเฉพาะใน Raptor เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในแง่ของการดีไซน์ มากับโฉมใหม่เลย ดูแล้วใหญ่ขึ้น ดูแล้วบึกบึน แล้วก็ที่สำคัญคือแนวตั้งตรงเนี้ย ค่อนข้างกินลม เยอะมากกว่าโฉมเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ชุดไฟหน้านี่ครับเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ สามารถปรับหลบในส่วนของการแยงตารถคันหน้าเลยเนี่ยเขาปรับให้เองได้โดยอัตโนมัติ มี Daytime Running Light ให้ด้วย ก็ถือว่าดีงามครับ ส่วนเส้นสายที่อยู่บนฝากระโปรงนี่ถือว่าทำได้ดีเลยครับ เป็นมีลูกเล่นแล้วก็มีในส่วนของช่องระบายอากาศ แต่ผมหวาดเสียวโดยส่วนตัวนะ เพราะว่าน้ำเข้าได้นะครับ แล้วก็ช่องที่คุณเห็นอยู่ทางด้านล่างนี่ที่เห็นว่าใหญ่ๆนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เขามีเอาไว้ดักลม เพราะว่าตรงด้านล่างนี้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เพราะรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์แบบ เทอร์โบคู่ ส่วนทางด้านบนนี่ก็ช่องระบายลมเยอะ เพราะว่าตรงนี้เป็นรังผึ้งสำหรับระบบปรับอากาศนะครับ เป็นพลาสติกที่จับแล้วมีคุณภาพ ดีงาม สำหรับดีไซน์ทางด้านข้างนะครับ ยังคงเน้นในเรื่องของความบึกบึนนะครับ นี่ฮะแล้วก็ซุ้มล้อนี่ดูอลังการมากๆนะครับ สิ่งที่แตกต่างไปจาก Raptor Generation ที่แล้วแบบชัดเจนคือชิ้นนี้ ชิ้นนี้ Raptor เดิมนั้นจะเป็นวัสดุแบบคอมโพสิตก็คือพลาสติกที่มีการ หล่อด้วย material พิเศษนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเหล็กครับ ชัดเจนตรงนี้ แล้วก็ขยับมาทางเส้นสายต่างๆ ตรงนี้ก็ สอดคล้องกันดีมือจับเป็นสีเดียวกับ ตัวรถนะครับ แล้วก็ที่เปิด น้ำมันนี่เป็นในสไตล์ของยุโรปนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Raptor อยู่ตรงนี้แบบชัดเจนมากๆครับสำหรับไฟท้ายนะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่นะแต่ว่าก็จะไม่ได้แตกต่างจากส่วนของตัว Ranger ปกติเท่าไหร่นะเซ็นเซอร์ของ Blind Spot จะอยู่ที่ตัวดวงไฟนี้ เพื่ออะไรครับ ก็ง่ายๆว่าถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดการชนเนี่ยมันมีโอกาสเสียหายมากกว่าการที่มาอยู่บนดวงไฟตรงนี้นะครับ ท่อไอเสียที่คุณเห็นเป็นท่อไอเสียคู่ออกจริงนะครับ จากตัวของเครื่องยนต์ วี หก แล้วก็มีชุดสำหรับลากให้ทั้งซ้ายและขวาตรงนี้ บันไดหลังแข็งแรง โอ้ นี่แข็งแรงมาก นะครับ ฝากระบะท้ายนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆครับ เปิดด้วยความเบามากดู เบามากๆ จริงๆ ตัวฝาท้ายเนี่ยหนักนะ แต่เขามีสปริง ที่ช่วยซับแรงตรงนี้ เวลาปิดก็เบาดู ดีงามจริงๆครับ และอีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมชอบมากๆสำหรับ Ranger โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ ก็คือ นี่เลยครับ การที่เขามีสันที่หนาสำหรับช่างครับ เพื่อให้เวลา เเราเอาไปลุยเอาไปบุกป่าหรือไปทำเป็นรถสำหรับการเข้าแคมป์ ก็คือสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นครับ ตรงนี้นี่เขาเป็นหนึ่งในการดีไซน์ที่ดีมาก และอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ นั่นคือช่องเสียบ power outlet นะครับ อันนี้แบบ สิบสอง โวลต์นะรองรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ช่องเสียบปลั๊กแบบธรรมดา ซึ่งตัวนี้ รองรับได้ถึง สี่ร้อย วัตต์ ก็คิดง่ายๆว่าถ้าคุณใช้อุปกรณ์อย่างพวกเลื่อยไฟฟ้า หรือว่าสว่านไฟฟ้าก็มาต่อตรงนี้ และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญสำหรับ Raptor นะครับ นั่นคือระบบช่วงล่าง โดยช่วงล่างหลังของ Raptor คันนี้ติดตั้งโช้คอัพจาก Fox นะครับเวอร์ชัน สองจุดห้า แล้วก็ มีในส่วนของ Sub Tank นอกจากนั้นในส่วนของด้านหน้านั้นจะเป็นแบบ Double Wishbone นะครับ แล้วก็ใช้โช้คอัพของ Fox ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเวอร์ชัน สองจุดห้า เดี๋ยวไปดูตอนขับว่าจะดีกว่าตัวเดิม หรือจะแตกต่างเหมือนกันอย่างไรนะครับ ส่วนยาง เป็นยางพิเศษสำหรับ Raptor ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นยางยังคงคบหากับ บี เอฟ Goodrich นะครับ โดยตัวนี้ก็คือตัว เค โอ ทู นะครับ เป็นยางแบบ All Terrain แต่จะไม่มีตัวอักษรสีขาวแล้วนะ ล้อแม็กเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วเช่นเดิมนะครับ ด้านหลังได้ดิส ด้านหน้าก็ดิส คือเป็นดิสเบรกแบบ สี่ ล้อพร้อมจานเบรกขนาดใหญ่ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถทรงสูงแบบนี้ก็คือบันไดข้าง โดยบันไดข้างของ Raptor นั้นจะเป็น นี่ครับพ่นสีดำพร้อมแบบเป็นแบบทรายล้างนะครับ โหงานดูดีมาก แข็งแรงไหมนี่โชว์ให้ดู ว่าแข็งแรงมากๆนะครับ และมาดูหัวใจของเจ้า Raptor คันนี้กันนะครับ การเปิดเนี่ยต้องมาเปิดทางฝั่งซ้ายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะโดยโครงสร้างพื้นฐานของรถเนี่ยเขาพัฒนาเป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ แม้ฐานการผลิตของ Raptor จะอยู่ที่ประเทศไทยนะ บ้านเรานี่เป็นตัวหลักเลยนะครับสำหรับการผลิต Ranger Raptor ตัวนี้ขายทั่วโลกนะ ไม่ได้ขายแค่ประเทศไทยเพียงอย่างเดียวฮึบ เปิดมาดูหัวใจของเจ้า Raptor คันนี้อย่างที่หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซิน ฟังไม่ผิดเบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ในแง่ของการดีไซน์ผมบอกเลยว่าผมผิดหวังมาก เปิดมาแล้วผมรู้สึกว่าเขา รกรุงรัง ในส่วนของพละกำลังเป็นอย่างไรบ้างก็ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร จากขุมพลังเทอร์โบคู่ สามจุดศูนย์ ลิตร EcoBoost และถ้าเจาะลึกลงไปในชิ้นส่วนต่างๆนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าบางชิ้นผลิตจากโรมาเนีย บางชิ้นผลิตจาก ยู เอส เอ นะครับ และจุดใหญ่ใจความมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากไทยแลนด์เรานี่เองนะครับ แล้วก็สามารถรองรับการเติมน้ำมันชนิด อี ยี่สิบ ได้นะครับ การปิดที่ถูกต้องจริงๆต้องทิ้งลงมา แบบนี้ครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ก็เราจะไม่เล่าเยอะนะ เราจะคัดเฉพาะในส่วนของรายละเอียดเป็น Raptor เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือกุญแจก็จะมากับ Raptor นั่นเอง แล้วก็ตัวหัวเกียร์เป็นแบบ e-shifter นะครับ ช่องแอร์เป็นแบบรังผึ้งแล้วก็ตัดสีตามสีของตัวรถเลยนะครับ ดูสวยงามดี พวงมาลัยได้ในส่วนของ Center Mark นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นหนังงานเนียนเลย เอาล่ะ ติดเครื่องให้ดูก่อน เป็นจอแบบ ที เอฟ ที นะครับ รายละเอียดต่างๆนี่ไม่เหมือนในส่วนของตัว Ranger เลย จะมีอุณหภูมิของเครื่องยนต์ แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งที่อยู่นะครับ พวงมาลัย multifunction ก็ใช้ในการ control ต่างๆของตัวหน้าจอใช้มือขวานี้นะครับ ปรับความหนืดของพวงมาลัยโช้คเป็นโช้คแบบธรรมดา โช้คแบบสปอร์ต หรือว่าโช้คแบบออฟโรด นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของตัว R ตัว R นี่เอาไว้สำหรับบันทึกการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัว R นี่แทน Ranger เวลาที่เราเซตค่าต่างๆเอาไว้แล้วเราก็กดตัว R นี่เขาก็จะบันทึกสิ่งต่างๆที่เรา set up เพื่อการขับขี่ของเราเอาไว้ให้นะครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมที่ชัดเจนมากๆคือท่อไอเสียครับตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเสียงของท่อไอเสียได้นะครับ โดยคราวนี้ไม่ใช้เสียงสังเคราะห์แล้วนะครับ เป็นการใช้วาล์ว นะครับ ในการปรับโทนเสียงของตัวท่อไอเสียนะครับ และในส่วนของหน้าจอครับเป็นขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วใหญ่อลังการใช้งานง่ายนี่ครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ นี่ครับระบบนำทางมีให้ตัวนี้ใช้ Sync สี่แล้วนะครับ และถ้าคุณอยากใช้กล้องก็มากดตรงนี้ครับนี่คือกล้องมองรอบคันนะครับ แล้วก็ สถานะออฟโรด ถ้าไปลุยออฟโรดเขาก็จะมีในส่วนของตัวองศาต่างๆแล้วก็ลักษณะของการ transfer เกียร์นะครับการส่งกำลังของเกียร์นะครับว่าเป็นอย่างไรโดยคันนี้สามารถกระจายแรงบิดได้ ตั้งแต่ เก้าสิบ ต่อ สิบ ไปจนถึง ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ เก้าสิบ นี่คือจะอยู่ที่ล้อหลังเวลาที่ขับเคลื่อน cruising ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแรงบิดจะมาอยู่ที่ล้อหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าไปลุยออฟโรดสูงสุดคือกระจายแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับระบบจะเป็นตัวควบคุมเองและสั่งการเองนะครับนอกจากนั้นก็มีในส่วนของการตั้งค่านะครับโดยสามารถตั้งค่าโทนเสียงแล้วก็สมดุลของเสียงได้โดยคันนี้ ใช้เครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะครับอย่างที่รู้กันครับเราติดในปัญหาในเรื่องลิขสิทธิ์จึงไม่สามารถทำได้นะครับแล้วก็จุดบอดเตือนการชนกลางด้านหน้ามีระบบช่วยเบรกให้ด้วยนะครับการหน่วงเวลาของกล้องมองหลังเซ็นเซอร์จอดทางด้านหลังนะครับโดยคันนี้เป็น Adaptive Cruise Control แบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินะครับก็คันหน้าช้าเราก็ช้าด้วยคันหน้าเร็วเราก็เร็วด้วยนะครับในส่วนของตัวรถยนต์นี่เยอะมากๆครับระบบเตือนการตรวจจับกุญแจอ่ะตรงนี้ผมแนะนำเลยปิดปกติถ้ากุญแจออกนอกรถเนี่ยจะมีเสียงเตือนว่าบีบแตรปิ้นปิ้น ซึ่งหลายคนจะรำคาญเหมือนเราเรียกร้องความสนใจถ้าปิดตรงนี้แตรจะไม่ดังครับนอกจากนั้นที่เป็นไฮไลท์ก็คือระบบกันขโมยอยากรู้ระบบอะไรเป็นยังไงก็กดที่ตัว I นะครับเป็น information นี่ครับปิดการทำงานได้นะครับและอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับสำหรับ Raptor ก็คือโหมดในการขับขี่ครับคราวนี้ใส่มาให้ถึงเจ็ดโหมด โดยโหมดหลักๆเลยครับคือ Baja นะครับการขับขี่ด้วยความเร็วในพื้นที่ที่ ไม่ใช่ทางปกติครับในลักษณะของทางออฟโรดนะครับมาดูข้างบนกันบ้างนะครับก็ ไม่มีไฟนะแต่มีกระจกส่องหน้าก็เป็นอันว่าคุณผู้หญิงสามารถแต่งหน้าได้นะครับถ้าเป็นคนขับนะครับแต่ว่าจะไม่มีไฟไฟต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับออฟโรดเวลาที่เราต้องการจะติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนตรงนี้เป็นที่เก็บแว่นตาส่วนตัวเบาะนั่งนะครับก็ เป็นเบาะแบบหนังกลับสลับหนังปกตินะครับ ก็ โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดีงามครับดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยเขาอ้างอิงมาจากเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับและสำหรับพื้นที่ภายในห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับ กว้างขวางดีประตูนี่อาจจะไม่ใหญ่เท่าประตูหน้าแต่ ปิดแล้วเสียงกรึบแน่นมาก วัสดุจับเป็นพลาสติกแต่ข้างหน้านะเป็นวัสดุแบบ soft touch ดูหรูหราจับแล้วเนียนมือแต่ข้างหลังนี่ยังเป็นพลาสติกอยู่อันนี้อาจจะไม่ work เท่าไหร่นักนะครับส่วนตัวหนังทางด้านหลังนี่ ดีครับหนังงานละเอียดดีแล้วก็ตัดสลับในส่วนของหนังกลับกับหนังเรียบด้วยนะครับและเบาะนั้นเขามี ที่เท้าแขนหลังด้วยอันนี้ผมโอเคผมชอบ และถ้าดึงอย่างเงี้ยฮะดึงยังไงก็ดึงไม่ออกผมมีทริคให้จริงๆแล้ววิธีการเปิดคือคุณต้องกดมันเข้าไปก่อนแล้วดึงมันมาให้มีเสียงกึกแล้วมันจะเปิดออกมาอย่างง่ายดายนะครับนี่ฮะถ้าคุณตั้งใจจะดึงแบบผมอย่างเงี้ยดึงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีทางออกแน่นอนครับดีไซน์ออกแบบมาอย่างนี้ถ้าไม่มีความรู้นี่บอกเลยนะว่าเปิดไม่ออกนะครับสำหรับที่เท้าแขนตรงนี้นะแล้วนอกจากที่เท้าแขนตรงนี้ เบาะตัวนี้ก็มีความลับซ่อนอยู่หลากหลายรายการนะครับ พับได้นะครับสำหรับตัวเบาะนี่ฮะก็มีสลักดึงเช่นเดียวกันอันนี้ดึงตรงๆดึงง่ายๆพับมาเพื่อเก็บของได้เลยนะครับนี่ฮะสำหรับคนที่ต้องการจะเก็บของ หรือว่าใช้พื้นที่ทางด้านหลังนะครับ นอกจากนั้น สำหรับสายซ่อน ก็จะใช้ที่ดึงสลักทางด้านล่างตรงนี้นะครับดึงออกมา แล้วเราก็ยกตัวเบาะขึ้นมาแล้วเราก็เก็บของซ่อนไว้ตรงนี้ได้แล้วก็จะมีตัวชุด ที่สำหรับการถอดล้ออยู่ในนี้นะซ่อนอยู่ในนี้นี่เก็บของได้อ่ะสายซ่อนนี่ทีเด็ด นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของแอร์หลังแล้วก็ที่ชาร์จแบตมีทั้งสองแบบเลยนะ Type C แล้วก็แบบ ยู เอส บี เอ นะครับพร้อม Power Outlet อีกหนึ่งชุด ก็คือง่ายว่าคุณใช้ปลั๊กมาเสียบได้เลยถ้าคุณ มี iPhone หรือว่าจะใช้ Android สบายเลยตัวนี้อู้ถือว่าให้มาค่อนข้างดีครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะนั่งสบายไหม อืมผมว่ามันอีกนิดเดียวเองครับอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะไปรับพอดีเลยขาดไปประมาณแบบเนี่ยแค่นี้ครับประมาณนิ้วหนึ่งครับ สำหรับตัวเบาะนะแล้วก็มันรู้สึกว่าลื่นๆไปซะหน่อยถ้าใส่ตัว เบาะแบบหนังกลับมาเต็มๆนะผมว่ามันจะไม่ลื่นแล้วก็ จะให้ความรู้สึกในการนั่งที่มั่นคง แล้วก็ไปขับกันครับ ชอบจริงๆเลยเสียงปิดประตู มาทดลองขับแบบออฟโรดกันแบบจำลองสั้นๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมด ทู High นะครับ มาไป ลองดูนี่ใช้แบบขับเคลื่อนสองล้อก่อนนะ นี่ครับทางเป็นทางแบบ ฮ่าฮ่า เหมืองหิน โลโม่เราดีๆนี่เองมีความเร็วประมาณห้าสิบโอ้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 เป็นแบบหินกรวดเลยนี่ขับสองด้วยนะเอาอยู่นะครับดูพวงมาลัยดูการ control ทางโค้งหินแบบบาดๆอย่างนี้ไม่มีกลัวครับเพราะยางเรานี่ อึดและทนมากๆครับ ขับสองยังไปสบาย เดี๋ยวจะลองในโหมดของการขับสี่ให้ดูนะครับ โหมดบาฮาพร้อมนะครับ แล้วก็เข้าในส่วนของออฟโรดเป็นที่เรียบร้อยครับ เคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ High นะครับ ไปครับ ลองในทางหูยเสียงเสียงเครื่องเปลี่ยนเลยอะ ไปครับ อ๋อ ใช้ได้ในความเร็วสูงได้ด้วยอุ้ย เจอลื่นๆอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้กลัวที่ไหนอ่ะ โอ้โห ว้าว เอาสำหรับสายลุยเนี่ยบาฮานี่เขาเอาไว้ลุยด้วยความเร็วนะครับลุยในสภาพถนนที่อย่างเงี้ยครับไม่มี ไม่มีความเป็นถนนแล้วโหเสียงท่อโหดมาก อันนี้ลอง กันสั้นๆพอเป็นกระแสให้รู้ว่าโหมดบาฮาที่ปรับเข้ามาใหม่นี่โหดกว่าตัว Ranger Raptor โฉมที่แล้วนะครับสำหรับตัวโหมดนี้ ว้าวเลยทีเดียวโหดจริง แรงจริงแล้วก็การบังคับควบคุมได้เหมือนเดิมครับนี่ผมปรับ ผมปรับในส่วนของเกียร์ เกียร์สองเกียร์สามเขาให้แค่เกียร์สองเท่านั้น เนี่ยครับ ว้าว อันนี้ทางอาจจะไม่ถึงกับโหดนัก นี่ครับ ว้าวว้าว สำหรับการทดลองขับนะครับก็ขออนุญาตมากันแบบเต็มๆโดยเริ่มกันที่ความรู้สึกแรกครับ เสียงท่อ แม่ไพเราะเสนาะหูมากๆแตกต่างจากตัวเดิมอันนี้ชัดเจนนะครับออกตัวนี่ทันใจมากๆไม่มีไม่มีจังหวะอาการรอรอบเลยนะครับเนี่ยถ้าผมเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ตบไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีการสั่นของพวงมาลัยคือเตือนนะครับมันเป็นระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับทัศนวิสัยต่างๆโอ้ดีงามมากรถค่อนข้างสูงกระจกมองข้างบานใหญ่มากเห็นเคลียร์ชัดนะครับเสากะระยะต่างๆตรงนี้อาจจะดูยากสักนิดหนึ่งนะครับต้องอาศัยความคุ้นเคยหน่อยนะครับ จังหวะเปลี่ยนเลนค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าพวงมาลัยเขาก็เบาไม่ถึงขั้นกับเบาโหวงนะครับน้ำหนักพอดีมือเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับ ได้ที่พวงมาลัยนี้ด้วยนะ อัตราเร่งดีมากๆครับ จังหวะที่เราจะเร่งแซง แปดสิบ ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ ขึ้นทันใจมากใน เรียกว่าผมสามารถที่จะ kick down ได้ในทุกย่านความเร็ว เราได้ลองความเร็วสูงสุดเอาไว้นะครับ ก็ทะลุเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปนะครับ แล้วก็ณความเร็วที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมยังสามารถ kick down ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพละกำลังนั้นเหลือ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed เนี่ยฉลาดและอัจฉริยะมากๆ คือถ้ารถไม่เจ๋งจริง ระบบไม่ support มันจะทำไม่ได้เลยนะครับ ความเร็วส่วนใหญ่อย่างวันนี้เรียนตามตรงว่าผมขับมาร่วมๆ สองร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ โดยใช้ถนนดำ ถนนลูกรัง ถนนลาดปูนซีเมนต์นะครับ ไปหลากหลายถนนนะครับ เส้นทางกรุงเทพสระบุรีนะครับ ความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เพราะว่าวิ่งด้วยทางรองใช้ความเร็วสูงมากไม่ได้นี่ดีกว่าบางช่วงบางตอนที่เร่งแซงอาจจะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ไม่เกินแน่นอน สิ่งที่เราสัมผัสได้คือการทรงตัวของรถครับ รถจะมาในความรู้สึกที่ค่อนข้างแข็งครับ รถค่อนข้าง firm แต่แข็งนะ แต่ว่าเขาก็ทรงตัวดีนะครับ แตกต่างจาก Raptor รุ่นที่แล้วอย่างชัดเจน Raptor รุ่นที่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างนุ่ม จะดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงแตกต่างจากเจ้า Wildtrak โฉมปัจจุบันนี้ บอกเลยว่าค่อนข้างนุ่ม มาในโทนนุ่มนั่งขับไปสบาย แต่ตัวเนี้ยผิวถนนต่างๆเนี่ยรับรู้ได้ เจอเนินเจอลูกระนาดอะไรนี้รับรู้ได้หมดนะครับ ตัวนี้เซ็ตไว้ค่อนข้างแข็ง ถ้าวิ่งด้วยความเร็วสูงถามว่าตัวรถสั่นโคลงไหม มีบ้างเล็กน้อยให้รู้สึกแต่ว่าคือถ้าเทียบอ่ะขออนุญาตเทียบกับ Ranger Raptor ตัวเก่านะครับ ตัวโฉมที่แล้ว Raptor ตัวเก่าเนี่ยวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่นิ่งๆ สบายๆเลยไม่รู้สึกเลยว่าเราขับด้วยความเร็ว แต่คันนี้พอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยเราเริ่มรู้สึกได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งประมาณ ร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่สบาย อีกสิ่งหนึ่งเวลาที่คุณขับทางยาวๆเนี่ยครับเบาะอันนี้ก็เรียนกันตามตรงว่าไม่ตรงกับจริตไม่ตรงกับสรีระของผม ดูแล้วเขาน่าจะออกแบบมาเพื่อคนยุโรปหรือคนตัวใหญ่นะครับ คนตัวเล็กอย่างผมนี่ผมบอกเลยว่าหลังจากขับมาประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยครับ รู้สึกเลยว่าพอลงไปแล้วมันไม่สบายตัว ไม่เหมือน Raptor ตัวเก่า โอ้โห Raptor ตัวเก่านั้นผมขับมา สามสี่ร้อย โล ไม่เมื่อยไม่เป็นไรเลย รู้สึกว่าดีงามมาก ส่วนการขับขี่แบบในเมืองของต่างจังหวัดนะครับ ก็คือง่ายๆว่าในเขตชุมชน คือเข้าไปในตัวตลาดหรือเข้าไปในจุดที่ มีความพลุกพล่านของรถของคนคล่องตัวนะเพราะด้วยทัศนวิสัยของเขาเนี่ยเออทำให้เรารู้สึกว่า มันเห็นชัดในทุกมุมมองแล้วก็มีกล้องช่วยแต่แน่นอนอะว่ารถความที่คันใหญ่อะเราก็จะรู้สึกระแวงรัศมีวงเลี้ยวไม่ถึงกับแคบมากนะครับก็แต่พอจะเข้าตอกซอกซอยตามต่างจังหวัดนี่สบายเลยนะครับหลายๆซอยที่เราดูเหมือน น่าจะไม่ได้แต่ก็เข้าไปได้นะครับส่วนการขับขี่ในทางดำหรือถนนลาดยางเนี่ยครับถือว่าเป็นจุดที่เด่นที่สุด และแรพเตอร์ทำได้ดีงามที่สุดนะครับ เนียนมากนิ่ง แล้วก็เสียงรบกวนเนี่ยค่อนข้างน้อยครับเสียงเครื่องเนี่ยแทบไม่มีเลย ได้ยินแต่เสียงท่อขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปรับโหมดท่อเป็นแบบไหนท่อก็ปรับได้นะครับ น้ำหนักเบรกนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณมั่นใจและวางใจได้ถ้าใช้งานทั่วๆไปเงี้ยเบรกสบายเลยเอาอยู่ส่วนโหมดก็มาปรับที่ตรงนี้ครับใช้การหมุนง่ายๆไม่จำเป็นต้องละสายตาออกจากท้องถนนครับ สำหรับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับการขับขี่แบบทางยาวๆนอกเมืองที่ผมขับมาตลอดวันนี้นะครับความเร็วเฉลี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างที่เรียนไว้แล้วก็ความเร็วส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เท่านั้นนะครับตามสภาพการจราจรของเส้นต่างจังหวัดแบบเดินทางไกลๆยาวๆตัวเลขตามการแสดงผลบนหน้าจอระบุอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด ถึง แปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ รวมกับการเข้าไปขี่ในเมืองในตลาดในจุดต่างๆของตามต่างจังหวัดนี่ครับจอดรถนู่นนี่นั่นแวะซื้อของตามชีวิตปกติทั่วๆไปเลยค่าเฉลี่ย อยู่ที่ หกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรณปัจจุบันนี้หลังจากที่เราวิ่งมาประมาณสองร้อยกิโลเมตรแล้ว ถัดมาครับน่าจะเป็นตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขที่ทุกคนอยากรู้นะครับตัวเลขของอัตราการบริโภคน้ำมัน แบบใช้งานในเมืองแท้ๆผมก็วิ่งเข้าเมืองเลยในวันที่ฝนตกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีรถติดบางๆนะครับตามมาตรฐานของกรุงเทพมหานครนะครับ ตัวเลขตามการแสดงผลบนหน้าจอนะผมจะไม่พูดแต่ให้คุณดู นี่คือตัวเลขของการ บริโภคน้ำมันแบบใช้งานในเมือง สีลมสาทร เซ็นทรัลเวิลด์ตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยระบุมาอย่างนี้ หายใจลึกเลยผมนี่นึกว่าเป็นซูเปอร์คาร์พอออกมาวิ่งนอกเมืองวิ่งไปสุวรรณภูมิกลับมาแล้วก็ได้วิ่งแบบทางยาวๆโล่งๆบ้างรวมๆกันแล้วผสมผสานกันหลังจากที่เจอตัวเลขล็อตแรกแบบในเมืองเข้าไปนี่หัวใจจะวายตัวเลขค่าเฉลี่ยนะครับสำหรับวันแรกที่ผมเอามาทดลองขับแล้วใช้งานในเมืองคือ ห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ยอมรับได้เพราะค่าตัวเลขที่แรกเนี่ยโหดร้ายมากนะครับแล้วค่าเฉลี่ยทั้งหมดแล้วครับ จากที่ผมขับมาทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ตามการแสดงผลบนหน้าจอนะ วิ่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมง ระยะทางวิ่งทั้งหมดคือประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตัวเลขคือ ห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความเร็วเฉลี่ยคือ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าคุณยอมรับได้ในอัตราการบริโภคน้ำมันแบบนี้ แลกกับความแรงที่ว้าว ผมบอกเลยว่าผมประทับใจความแรงมากนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ขออนุญาตแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือถ้าเป็นการเปรียบเทียบกับ Raptor Generation ที่หนึ่ง รุ่นแรก ผมบอกตรงๆ ผมประทับใจเจ้า Ranger Raptor รุ่นแรกมาก และผมขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ Raptor รุ่นแรกทุกท่าน คุณได้รถที่มีความนุ่มนวลแล้วก็ขับขี่อาจจะไม่พุ่งพล่านเท่าคันนี้ แต่ก็เพียงพอแล้วจุดเด่นในแง่ของการประหยัดน้ำมันและช่วงล่างที่พร้อมลุยได้ในทุกที่ ในส่วนของเฉพาะตัวเขาเพียงอย่างเดียวในฐานะกระบะพรีเมียมตัวใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าเด่นในแง่ของความแรง แรงแบบโหน้องๆซูเปอร์คาร์ขับสนุกมากๆนะครับ กับราคาค่าตัวที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าครับ ความแรงที่คุณได้ ออปชันที่เขาใส่มาให้เพียงพอ เพียงแต่ว่าคุณต้องการความสบายหรือเปล่า คุณชอบช่วงล่างของ Raptor ตัวเดิมหรือเปล่า ถ้าคุณชอบช่วงล่างของ Raptor ตัวเดิม บอกเลยตัวนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง มันจะไปกันคนละบุคลิกเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับมาลองทดลองนั่งข้างหลังกันดูนะครับ ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าตัวเบาะนั่งเนี่ยมันลื่นจริงๆนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ ต้องคาด safety belt แล้วนะครับ ถ้าคุณอยู่ทางด้านหลังมิฉะนั้นจะถูกปรับ สองพัน บาทนะครับ กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว เวลานั่งก็คือไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับสำหรับการนั่งข้างหลัง การดูดซับแรงสั่นสะเทือน อันนี้ต้องยอมรับว่าช่วงล่างรู้สึกได้เลยว่าแข็งการทรงตัวดี โครงตัวน้อย การโยนน้อย อันนี้ถือว่าดีงาม ถ้าเจอหลุมเจอบ่อ เจอลูกระนาด อย่างนี้เรารู้สึกได้ค่อนข้างชัด แต่ถ้าเจอถนนเรียบๆนะ ถนนดำเหมือนอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ เนียนกริบ วิ่งด้วยความเร็วสูงนะตอนนี้ก็ร้อยกว่าๆเหมือนกันนะครับก็ยังสบายๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเจออย่างเงี้ยฮะเนี่ยตอนนี้ถนนเริ่มขรุขระเริ่มเป็นรอยปะเป็นนู่นนี่นั่นเรารับรู้ได้แต่ไม่ถึงกับแย่ไม่เลวร้ายนะครับตัวหมอนเองก็ รองรับแบบพอดีพอดีเหมือนกันครับ แอร์ เย็นดีมีแอร์หลังเนี่ยสบายเลยนะครับไม่ต้องกังวลแล้วก็มีที่จับให้ด้วยได้ทั้งข้างบนได้ทั้งข้างหน้านะครับ โอ้ โอเคเลยล่ะ แล้วก็ที่วางแก้วนี่วางแก้วน้ำของ Amazon ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต หลับไปแต่เพียงเท่านี้พอแล้วนะครับสำหรับการนั่งทางด้านหลังนะ